สบายดีพี่น้องทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกท่านเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่อง สาวโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวโบก็เข้าเมืองพี่น้องเอ้ยเข้าเมืองเข้ามาเอาเงินเมืองนอกเนาะพอทั้งเมืองนอกเพิ่น ฝากเงินมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาสิบ่ได้เข้าธนาคารมื้อนี้พี่น้อง เฮาสิมา คันรหัสแปดโตเฮาเอาอยู่ห้านแลกเปลี่ยนเงินตรานี่ได้เนาะพี่น้องธนาคารสาขาย่อยเนาะ สาขานอกเฮาสิมาเอาอยู่นี่เฮาสิบ่ได้เข้าธนาคารเนาะพี่น้องจังบ่ยากรอคิว แต่ว่าคันรหัสสิบโตนะเฮาต้องเข้าธนาคารลาวพี่น้อง รหัสแปดโตก็ธนาคารเอ่อ ต่างประเทศ ก็มีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ สาวโบสิเอาอยู่นี่อยู่ห้านแลกเปลี่ยนเงินตรานี่เนาะพี่น้อง ห้านแม่คำปุ่น สบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบเนาะพี่น้อง อ่าสบายดีพ่อ
สบายดี
<laughs> คุณพ่อคอยก็ บ่ค่อยได้ข่าวกล้องนำพี่น้องเอ้ย ถึงๆข่าวกล้องนำแต่หนึ่ง มื้อนี้เฮาก็สิมาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่น อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะที่เพิ่นเมตตา ครอบครัวเฮาเนาะ อันเพิ่นฝากเงินมาให้สามร้อย ดอลลาร์ สามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้อง ก็เพิ่นว่าให้เอาไปซื้ออันข้าวสาร มาให้ป้าที่เพิ่นมาขอข้าวมื้อละสอบหนึงเพิ่นว่า แล้วก็ อีกแสนหนึ่งก็ให้ซื้อแนวอยู่แนวกินให้เพิ่นว่า เนาะแล้วก็ที่เหลือก็เอาให้ พ่อใหญ่แย้มไว้ซื้อยากินเพิ่นว่า แล้วก็ ซื้อแนวอยู่แนวกินสู่กันกินเพิ่นว่ากินนำกันนั่นแหละเพิ่นว่าอยากกินหยังก็ ซื้อมาให้พ่อใหญ่แย้มกินเพิ่นว่า เนาะก็ พอดีเอา ไปเอามาแล้วเรียบร้อยเนาะ อัน ใช้แต่เงิน
อืม
ก็ให้เพิ่นเบิ่งนำเด้
มาก็มาก็ได้แล้ว
ก็ไปเอามาแหละเป็นเงินบาทเนาะพี่น้อง เอาเป็นเงินบาทมาเนาะร้อยหนึ่งก็ได้อยู่สามพันหาเจ็ดสิบบาท เอาเป็นเงินบาทมา ก็ได้อยู่ หมื่นหนึ่ง กับ เจ็ดร้อยสิบบาทเนาะพี่น้อง อ่ะ ดูดูนี่ ดีใจว่าได้เงินอ่าทุกคนอย่าแย่มได้เงินซื้อยากินละบาด ดีใจแห้งพี่น้องพออย่าแย่มกับท่านเคยมีผู้ใดหายจักเถื่อ กันนี้เป็นครั้งแรกเนาะที่เฮาได้เงิน มีผู้หายลายสำนี้เนาะพี่น้องก็บ่เคยได้จักเถื่อก็ ดี ดีใจหลายเนาะสิได้เงิน ไว้ซื้อยาให้พอแน่เลยก็ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยใส่จ่ายในครอบครัวเนาะ ก็ ดีใจบ่พอ ขอบคุณเพิ่นดูผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เงินมาซื้อยากิน
ขอบคุณเด้อบ่ให้ยาเงิน
ผู้ให้ยาเงินผู้ให้เงินซื้อยา
เงินซื้อยา
อืม ให้ร่ำให้รวยเด้อ
ร่ำให้รวยร่ำให้รวย
ให้อยู่ดีมีแฮง
ดีมีแฮง
กะ พอเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเป็นกะ เว้าก็บ่เป็นก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องพี่น้อง กะ ให้เงินมากกะลูกก็บ่มีหยังสิตอบบุญแทนคุณเนาะก็ได้แต่คำอวยพรให้ใช้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆเนาะแล้วก็ขอให้ พ่อใจดีทางเมืองนอกอยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีแต่สิ่งดีๆ อ่า เข้ามาในครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข เนาะให้มาสามร้อยดอลลาร์กะให้ไล่คืนสามร้อยล้านเด้อพ่อเอ้ยให้เจ้าอยู่อายุหมั่นขวัญยืนให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงกะ ขอบอกขอบใจหลายๆให้บุญค้ำนำสู่เจ้าเด้อให้เงินให้คำ มาให้พ่อใหญ่แย้มได้ซื้อยากิน เนาะ ได้ใส่จ่ายในครัวเรือนกะ สาธุบุญคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่
บ่ปวด
ได้สิได้เงินไว้ซื้อยาให้พ่อใหญ่แย้ม เพิ่นก็กินยา สุดห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย กะเว้ายังก็บ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเป็น นั่งอยู่คือผาเตมี่นี่พี่น้อง มีกินแล้วก็กินบ่มีกินแล้วก็นั่งอยู่แนวนี้แหละ เว้ายังก็บ่ค่อยเป็นดอก อ้าวเพราะหน้าจะคือขาวแท้น่ะ หน้าพญาแย้มคือขาวไปลอย
ก็
หน้าเขาคือแดง ก็ดีอกดีใจหลายๆเนาะก็ จักจักสิเว้าหยังเนาะจักสิเว้าได้ใดเนาะพี่น้องก็ดีใจกับบ่เคยมีผู้ใหญ่ใจดีมา support แนวนี้จักเถื่อเนาะก็ เฮาก็สิเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะก็ ขอบคุณอีกเถื่อเนาะที่เพิ่นไว้วางใจเฮาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะก็ ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย อัน ก็เอาไปซื้อเสียไปซื้อข้าวพี่น้อง ข้าวก็ ถามเขาเจ้าไว้แล้วว่า ไปทำ อันบ่อนโฮงซีบ่อนเขาเจ้าขายข้าวนั่นแหละพี่น้อง สอบหนึ่งพันบาท คันเงินกีบนะหาแสนเพิ่นว่า อันมาถามอันคนข้างเฮือนคืนนี่นะว่าว่าสอบสี่แสนนั่น มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยบัดไปถามเบิ่งอีหลีแล้วแม่นสอบห้าแสน เงินบาทก็พันบาทเนาะ แล้วก็ อีกแสนหนึ่งก็เพิ่นว่าให้ซื้อ แนวอยู่แนวกินให้เพิ่น เพิ่นก็ว่า ขาดน้ำปลาแป้งนัวผงชูรสแหละพี่น้องเฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะก็สิซื้อน้ำปลาให้แหน่ซื้อผงชูรสให้แหน่เนาะพี่น้องแล้วก็ มะม่งมาม่าไปจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอิหยังก็แพงเดียวนี่พี่น้องปลากระป๋องแพ็คหนึ่งก็ แสนปลายแล้วพี่น้องเอ้ย อิหยังก็ขึ้นราคาเบิดเครื่องของนะ มีแต่แนวแพงๆ
โอ้หลายเนี่ย
อันคำจักหน่อยเนาะสะโบก็สิ ได้เอาเขาแล้วก็พู้นแหละไป ไปเฮือนบ่อนนั่นนะพูไปเฮือน บ่อนเฮาสิไปช่วยเหลือเพิ่นพู้นแหละเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวสะโบก็สิ ให้เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเพิ่นเนาะว่าเฮือนซ่านเพิ่นเป็นแนวใด <laughs> เว้าแบบบ่แย้ม
เอาเป็น
บ่แย้มก็นั่งยิ้มเปื้อยๆมีแต่ว่าเว้าบ่เป็น <laughs> ยิ้มเปื้อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเว้าก็บ่เป็น อันสอบข้าวสารก็ในรถนะซื้ออันหมักสมมาให้ก็เอาให้กินบ่ได้เอาเขาลงบ่ได้มันหนัก มีแต่สิแก่ ไปพู้นแหล้วไปเฮือนเขาเจ้าพู้น
เดี๋ยวใส่ทั้งหน้าเอาทั้งบนนั้น
ทางหน้ายันยันมันหักเขา
บ่
อืมมันเอิกมันหัก ก็ ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยได้จักเทื่อเนาะบ่เคยมีผู้ใดมา support กันดีใจฮะหลายจน <laughs> เว้าก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่ยันนอนบ่หลับอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สะโบก็สิไปหาซื้ออันแนวอยู่แนวกินเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ยจักสิได้หยัง ก็ เดี๋ยวสิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาแล้วก็สิ เอาไปเฮือนไปให้เขาเจ้าเนาะพี่น้องเอาเขาไปให้เพิ่น
ว่าเจ้าสิอยู่อยู่บ่
หึ
เจ้าสิอยู่อยู่บ่
เราก็สิอยู่เฮือนอยู่แล้วว่า บ่ได้ไปไสแล้วว่า ก็เดี๋ยวจะเอาเขาไป แต่เดี๋ยวสิไปซื้อเบิ่งเอาอันมาม่าก่อน ของที่ไปตอนเด็กน้อยเนาะลูกหลานเพิ่นก็โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณ พ่อใจดีทางเมืองนอกเนาะที่อุปถัมภ์ค้ำชู support และก็ทำบุญทำทานก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ ให้พ่อมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย เป็นพระมหาเศรษฐี อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสูมีเนาะโรคภัยบ่ให้มาเบียดเบียน ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี